Tmillionaire ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราเหมือนเดิมและเราก็ยังอยู่กันในเกม Digimon Master Online ในเซิร์ฟไทยแลนด์นะครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเสียงผมเป็นอะไรนะครับ ใช่ครับ เป็นไข้หวัด ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แต่ผู้จัดทำเรียบร้อยแล้ว นะครับผมแล้ววันนี้นะครับหลังจากอัปเดตใหญ่มา เรายังไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทำมากมายนะครับ แต่มีหนึ่งในอัปเดตที่ ถือว่าวันนี้ครบพอดีนะครับ 6 วันนั่นก็คือการลงอารีนาผมเลยมาทำคลิปเกี่ยวกับอารีนาใหม่นะครับ โดยใช้เจ้าเรนามอนนี่แหละ คลิปนี้เสียงอาจจะมูตู้ๆหน่อย อย่าว่ากันนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอารีนาใหม่ยังไงก่อนอื่นนะครับนี่ผมมีบัตรอยู่ 5 ใบนะ เดี๋ยวเราก็ไปรับเพิ่มอีก 1 ใบก่อนนี่ครับจากเมกุมินะครับผมของรางวัล Digimon อารีนานะครับเรามารับเลยนี่ครับ ได้เหมือนกระดาษพับ 1 ชิ้น รับเลย โอเคเป็น 6 ใบนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ร้านค้าผลิตไอเทม เข้าไปที่บัตร Digimon อารีนานะครับแล้วเราก็แลกเลยนี่ 6 ใบ 6 อันได้ 1 ใบนะครับผม เตรียมตัวเข้าอารีน่ากันดีกว่า ได้มาแล้วบัตรผ่าน Digimon อารีนาบัตรผ่านแบบใหม่นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้ายังไม่เวล 140 เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องมีความเตรียมพร้อมในระดับหนึ่งนะครับผม ตัวที่ผมจะใช้ก็คือยังเป็นตัวเก่าอยู่นะ ไม่ใช่มิโกะนะครับผม นี่ยังเป็นซาคุยามอนนะครับผมซึ่ง ตัวนี้เราอยู่ในร่าง Burst Mode นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เน้นย้ำสำหรับร่าง Burst Mode ก็คือเราต้องไปลงดันมืดกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราลงดันมืดเสร็จนะครับ เราก็จะได้วิวัฒนาการขั้นสุดยอดมา แล้วก็ของผมมันเป็น WG ซึ่งวันนี้ผมได้ WG ด้วยนะครับ ผมทำให้ damage แรงขึ้น buff ที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีนี่เลยประมาณนี้นะครับผม และนี้ 2 อันนี้ได้จากการที่เราลงดันเดวิมอนระดับยากนะครับ โดยนี้จะ drop จากโอกามอน และอันนี้ก็ drop จากเลโอมอนนะครับ แล้วก็เป็น buff ธรรมดารวมถึง buff 2 ชั่วโมงนะครับ เป็น buff จากสัตว์เทพ ซึ่งผมจะทำให้ full buff ที่สุดนะครับผม เพราะว่าผมลองลงหลายครั้งแล้ว ทุก buff มีความสำคัญหมดเลย รวมถึง buff DE ด้วยนะ ปะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถามก่อนเผื่อว่าจะมีคนแจกพรนะฮะ ถ้าเกิดเราได้พรด้วยเราก็จะได้ buff จากเกาะไฟเพิ่มไปอีกนะครับผม มา เราก็โขงเลย เพื่อที่ว่าเราจะเก่งที่สุดแก่งที่สุดนะครับ เพราะว่าอารีนา ผมบอกเลยว่าผมจะใช้ยาที่ฮิวแรงเท่าที่จะทำได้นะครับ รวมถึงสิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือไก่ 1 วินะครับ หรือไก่ที่เพิ่มพลังและเพิ่ม DS เราฟื้นฟูทันทีเลย 50% ไม่ว่าคุณจะเลือดเท่าไหร่ก็ตาม อันนี้ถือว่าจำเป็นมากนะครับผม โอเค น่าจะไม่มีใครแจกพร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าว่าอารีนานะครับจะเป็นอย่างไรมา ก่อนอื่นนะครับเราก็กด buff ให้ได้เยอะที่สุดเลย นี่ buff DE buff หมาป่า นี่ buff ปีก นี่โอกามอน จัดไป AT HP DS DE ไปเพิ่ม นี่ครับ โอเค เรา buff สูงสุดเลยนะครับผมและ ซาคุยะผมมีอีก buff หนึ่งก็คือมันดาระนะครับผม แล้วผมก็มีต้นไม้ด้วยปุ๊บ buff ต้นไม้ไปนะครับ ตอนนี้เลือดผมทั้งหมด 44,000 สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ หรือยังไม่เคยลง แล้วตัดสินใจว่าเอ๊ะจะลงให้มันจบ มันพอไหวไหมนะครับตอนนี้ผมเลือด 44,000 นะครับผมเดี๋ยวผมเปิด status ให้ดู damage ผมอยู่ที่ 19,600 นะครับ critical ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ hit rate ผมอยู่ที่ประมาณแค่ 3,000 เพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่าว่ามันจะช้าเร็วขนาดไหน และผมจะต้องใช้อะไรมั่งนะครับผม เพื่อที่เราจะผ่านด่านสุดท้ายกันปะ นี่ครับ ดิจิมอนอารีนานะครับ ระดับทั่วไปนะครับ ผมยังไหวแค่นี้ ลุย มาปึ๊บ หลังจากเข้ามานะครับ เราติดสถานะ ปลดรับ ลดป้องกัน 100 เอ๊ะแต่เรา buff มาเยอะแล้ว เราไม่กลัว ไปลุยตัวแรกตายไปแล้ว ตัวที่2ตึบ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 ตายไปแล้ว ได้อยู่ ตัวที่3ปึ๊บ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 เอ้ย เป็นไวรัสนะครับ เหมือนจะเป็นตัวเดิมๆนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวเดิม นี่ โอเค อย่าลืมเก็บกล่องด้วยนะครับ ระดับทั่วไปเราจะต้องเก็บกล่องที่พื้นเอานะ เราจะไม่ได้เป็นเข้าตัวนะครับผม มาปับปับ จัดไปเลยวัยรุ่น นี่ต่อมาเป็นนาโนมอน เราตี 1 1 2 1 2 นะครับ ก็คือตีกดโจมตีและหยุดรอนะครับ เพื่อที่จะ มันจะได้ไล่ damage ให้เรามันจะรีด damage ให้เราได้เยอะมากกว่าปกตินะครับผม แล้วตัวยาที่ผมจะใช้นะครับ ไว้สู้ในสุดท้ายก็คือเป็นการลงดันสัตว์เทพนะครับ ระดับยากเพื่อได้มานะครับ มันก็จะเป็นยาเพิ่มพลังเพิ่ม HP และเพิ่มมานานะครับ ในระดับ 7,500 เพื่อเราจะยื้อไม่ให้เราตายนะครับผม ไป เพราะว่า damage มอนค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังตีโคนบล็อกไม่ถึง 87 อันนี้ผม 90 ได้จากซิลมาอีกนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เหรียญอารีน่าแบบเยอะๆนะครับ แล้วเราไม่ตายด้วยเนาะนี่ ละโอเค มาถึงแวมแล้ว แวม 120 แล้วนะครับ ไป ขออนุญาต buff HP นิดนึง เอ้ย buff DS นิดนึง มา ปึ๊บ โอเค โอ้เลือดเริ่มลดเยอะแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักมาก นี่อันนี้รายละเอียด buff เลย ผม buff แบบยาวๆ แน่นๆ อีก2ตัวอีก2ตัว 2ตัวเราก็จะผ่านเป็นอิสระแล้ว ชึบชึบ นี่ อุ้ยอุ้ยโดนแส้ มาต่อมาเดดเมราเดดเมราเป็น Data นี่แน่เดดเมราเหรอ นี่ ของผมมี Memory Skill ด้วยนะครับ เป็นเจ้าแห่งความมืด เพิ่มธาตุความมืดแรงขึ้นไปอีกผมขอฮิวเลือด 7,500 หน่อยนะครับผมเพราะว่าเลือดเริ่มลดไกลแล้ว กัน save ไว้นะครับผม อุ้ยมันดะผมก็จะหมด ผมอาจจะต้อง buff มันดะก่อน และนี้เขามีจำกัดเวลาอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราช้ามากๆมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ดังนั้นเราก็ต้องรีด damage ให้ได้เยอะที่สุด ไวที่สุด เร็วที่สุดนะครับผม ผม Tear of Light ก่อนหนึ่งที buff หนึ่งที แล้วก็รีดเลย รีด damage จัดไปเลย 50% แล้วครับ พ่นไฟพ่นไฟ วัยรุ่นพ่นไฟเหรอ อ้าว อย่าลืมนะครับเช็คที่พื้นด้วยเวลาเราตีแล้วนะครับกันเผื่อว่าเราไม่ได้เก็บเหรียญนะ เสียดายแย่เลยนะครับลงได้แล้วผ่านแล้วแต่ไม่ได้เก็บเหรียญ อุ้ยผมต้องมันดะหนึ่งทีมันดะนี่ อันนี้ติด2อันแล้วเป็นลดค่าป้องกัน100 100นะครับผม ปึ๊บบัฟ 7,000 หน่อยเอ้ยโอ้โหเขาเป่าแรงมากเลยนะเขาเป่า 6,500 ผมบัฟไป 7,000 ไอ้ผมฮิวไป 7,000 อุ้ยอีก 6,000 ค่อนข้างแรงเลยนะครับผม ซึ่งตัวผมนะครับมีอวยพรเพิ่มเลือดอยู่ 40% เอ้ยมาแวมเดมอนตัวท้ายแล้ว ชุบ เก็บของก่อน ชุบบัฟ 7,500 สู้ตายพนม นิดเดียวนิดเดียวอุ้ยอุ้ยแรง ผมใช้ อวยพรไปแล้ว เพื่อที่เราจะรอดพ้น วิกฤตนี้ โอ้ต้องมาเล่นไก่แล้วไม่ได้ ฮิวมันไม่ทัน ต้องกินไก่50แล้วนะครับด่านสุดท้ายนะเราต้องเวล140นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้เวล140นะเราจะ สู้กับมอนตีกับมอนไม่ค่อยโดนนะครับ เราก็จะใช้ได้แค่ skill damage อย่างเดียว ซึ่งมันอาจจะไม่พอปิดหรืออาจจะช้ามากๆนะครับผม มา นี่ สำหรับคนที่มีตัว ละครที่เป็นวัคซีนก็จะดีกว่านี้นะครับผม เพราะว่าอันนี้ผมเป็นตัว Data มันแพ้ทางไวรัสเนาะ มันก็จะสู้ค่อนข้างตึงมือหน่อย ปุ๊บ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 หิวเลือดก่อนนี่จำเป็นมากเลยนะครับ งั้นถ้าเกิดว่าไม่มีไก่วิไก่50นะเราอาจจะล้มหมอบกระแตตุ๋ยได้เพราะว่า damage ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ปึ๊บ ดูเขาโจมตีเรา 6,000 เอ้ยไม่ 6,000 แล้ว กดอีกทีนึง ยังพอประคองเลือดได้อยู่นะครับ อันนี้เลือดต่ำเกินแล้วเรากดไก่วิเลย ทำไงก็ได้นะครับอย่าตาย เพื่อที่เราจะ ได้เหรียญเต็มๆนะครับผม มา ถ้าได้บัฟจากเกาะไฟด้วยก็จะเลือดเยอะกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็บัฟให้เยอะที่สุดสูงที่สุดนะครับผมสำหรับมือใหม่ ตึงมือเลยอารีน่าขนาดทั่วไปนะ นี่มา โอ้ย1 นาที1 นาทีทันไหมทันอยู่ สู้ๆวัยรุ่น เลือดต่ำแล้ว นิวกดไก่วินะครับ นี่นิว 7,500 ชุบ ไหวอยู่ทันอยู่ จัดไป นุ่ม โอเคเลือด 30,000 อยู่ พยายามประคองเลือดไว้ดีๆนะครับไม่งั้นเราจะตายได้นะนี่มา เอ้ยชุบ กดตรงนี้ก่อน ปั๊บกดอันนี้ โอเค เลือดต่ำมากๆเราไปเจาะที่ไก่วีไว้เลยนะนี่ ปึ๊บ โอเคไปลุยอุ้ยบัฟจะหมดบัฟจะหมดเร็วต้องรีบปิดแล้ว ต้องรีบจัดการ เลือด 28,000 เลือด 24,000 โอเค 16,000 ต้องบัฟแล้ว เดี๋ยวตาย โอเค ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังทันอยู่อ้าวหิวเลือด 30,000 6 เปิดแล้วนิดเดียว ทุกคน ปืด อยู่ก่อนหนึ่งทีการตายโอ้โหเอ้าเรียบร้อยโอ้โห ต้องทำ damage ทั้งหมด1ล้าน16 ล้านนะครับผมได้เกรด A มาแล้วก็ได้สุดท้ายเป็นทั้งหมด7เหรียญนะครับผม ตอนนี้ผมก็มีอยู่200กว่าเหรียญแล้วเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากลงอารีน่าแบบใหม่นะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลเวลดิจิมอนต้องมีโคนต้องตีให้เป็นระดับดีนะครับรวมถึงตีขยายเปลี่ยนเป็นมอน 6/6 แล้วก็มีเลือดด้วยนะครับเพราะดูจากที่คลิปผมแล้วเป็นยังไง มัน skill แรงอยู่นะครับแล้วก็ buff จะต้อง full ในระดับหนึ่งเลยนะครับพยายามหา buff หาอะไรมาให้เต็มที่นะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าใครเป็น burst mode หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลงดันมืดด้วยเพื่อที่เราจะได้มีกำลังต่อสู้จน จบนะครับด่านสุดท้ายของอารีนาโหมดทั่วไปแล้วเราก็ได้เหรียญแบบเต็มๆนะครับผม ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไม่มีอะไรจะฝากแล้วยกเว้นว่าดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกท่าน ฟังจากเสียงผมแล้วน่าจะรู้ว่า ป่วยหนักพอสมควรนะครับผมยังไงนะครับถ้าชื่นชอบผลงานของเราอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กับเราด้วยนะครับผมและสามารถกลับไปย้อนชมคลิปเก่าๆได้ช่วงนี้อาจจะลงคลิป ห่างหน่อยนะครับผมวันนี้แจ้งไว้เลยเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีทุกท่านครับบ๊ายบาย